บทที่10ปู่จวินก่อพายุจวินจ้านเทียนย่อมไม่อาจคาดคิดได้เลยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนหาใช่การลอบสังหาร แต่กลับเป็นพรจากสวรรค์ที่หลั่งลงแก่หลานชายของตน ไม่มีมือสังหารแม้เพียงเงาเดียว ทว่าผู้อาวุโสกลับเชื่อมโยงเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา เมื่อได้ยินข่าวว่าจวินเซี่ยกระโดดลงสลัวเย่เพื่ออาบน้ำ เขาก็เข้านอนด้วยใจที่เต็มไปด้วยโทสะและความขุ่นเคือง ทว่าในยามหลับสนิทกลับสะดุ้งตื่นกลางดึก หัวใจสั่นไหวด้วยความหวาดหวั่นไร้สาเหตุ เมื่อสอบถามจึงได้รับข่าวว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกับหลานชาย ไฟโทสะจึงลุกโชนขึ้นทันที ข้าไม่เป็นไร ทุกอย่างเรียบร้อยดี ข้าสบายดีจริงๆ เสียงของจวินเซี่ยเอ่ยพลางคว้าผ้าขนหนูมาปิดช่วงล่างอย่างลนลาน ใบหน้าฉายแววกระดากอาย เขาที่ถูกปลดเปลื้องอาภรณ์จนไม่เหลือสิ่งใดปกปิด ต้องเผชิญหน้ากับเหล่าผู้อาวุโสที่กรูกันเข้ามาเป็นศิษย์ ร่างกายเปิดเปลือยต่อสายตาทุกคู่ แม้จวินเซี่ยจะเป็นคนจิตใจหนักแน่นและหน้าหนาพอสมควร แต่ครานี้ก็ยากจะรักษาความสงบได้สนิทนัก เจ้าจะปิดบังสิ่งใดกัน จำเป็นต้องอายถึงเพียงนี้เชียวหรือที่จะให้ปู่เห็นของสิ่งนั้น ข้ายังจำได้ดี เมื่อครั้งเจ้ายังเป็นทารก ข้ามักอุ้มเจ้าด้วยมือหนึ่ง ส่วนอีกมือก็เล่นกับของสิ่งนั้นอยู่บ่อยครั้ง วาจาของจวินจ้านเทียนทำเอาจวินเซี่ยแทบสำลักตายคาที่ ด้านหลังเหล่าองครักษ์ทั้งหลายไหลคลายลง สีหน้าพากันแดงก่ำ พยายามกลั้นลมหายใจอย่างหนักหน่วง บางคนแอบเหลือบมองไปยังจุดที่นายน้อยปิดบังไว้ สายตาแฝงรอยขบขัน ก่อนจะส่งสัญญาณลับด้วยการกระพริบตา ราวกับกำลังเปรียบเทียบสิ่งใดกันอยู่ ทันใดนั้นเสียงของผู้อาวุโสพลันแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบราวน้ำแข็ง ผู้ใดกันแววตาแข็งกร้าวปลดปล่อยเจตนาสังหารแผ่ซ่านทั่วห้อง หาจวินเซี่ยขมวดคิ้วงุนงง ก่อนจะเข้าใจความหมายของปู่ในฉับพลัน เขาก้มหน้าด้วยสีหน้าอับอาย ข้าล้มลงเสียก่อน มิทันได้เห็นสิ่งใด เจ้ามันไร้ประโยชน์ เสียงคำรามของจวินจันเทียนแฝงทั้งความผิดหวังและโทสะ เขากวาดตามองหลานชายอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าปลอดภัยจริง ก่อนจะหมดอารมณ์ที่จะจ้องร่างเปลือยนั้นต่อไป ร่างเล็กผอมบางเช่นนี้ ช่างไม่สมกับเป็นสายเลือดตระกูลนักรบแม้แต่น้อย ผิวขาวผ่องยิ่งกว่าสตรีผู้เลอโฉมเสียอีก ฮึมนี่มัน ผู้อาวุโสได้แต่พ่นลมหายใจหนักหน่วง ก่อนพยักหน้าอย่างฝืนใจ เจ้าไปพักผ่อนให้ดีเถอะ เมื่อสิ้นคำเขาก็หันหลังออกจากห้องพร้อมเหล่าองครักษ์ ทิ้งให้จวินเซี่ยถอนหายใจโล่งอก ผ้าขนหนูที่ปิดช่วงล่างถูกวางลง เหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลังราวเพิ่งผ่านสมรภูมิ รุ่งขึ้นจวินจ้านเทียนขุนนางเฒ่าแห่งตระกูลจวินได้ระเบิดพายุโทสกลางท้องพระโรงทองคำ เขาชี้หน้าบรรดาขุนนาง ขุนศึกญาติราชวงศ์แม้แต่มหาอมาตย์ก็ไม่รอดจากสายฟ้าคำรามแห่งวาจา เสียงดุดันสถานผนังโถง ประกาศคำขู่ดุจทันสวรรค์ หากมีผู้ใดคิดลอบสังหารหลานเพียงคนเดียวของข้าอีก ตระกูลนั้นจงเตรียมสังเวยด้วยชีวิต โทสะของผู้อาวุโสพุ่งถึงขีดสุด ราวพายุเพลิงพร้อมเผาผลาญทั้งแผ่นดิน ทว่าก็ยังมีผู้ไร้ไหวพริบ ซ่งซืออีราชแพทย์ผู้เป็นขุนพลเก่าแก่ขององค์ชายใหญ่ เขาเพิ่งได้รับบรรดาศักดิ์ใหม่ด้วยแรงหนุนจากองค์ชาย จึงไม่ได้ตระหนักถึงอำนาจและโทสะของขุนนางเฒ่า ด้วยความมั่นใจในอิทธิพลขององค์ชาย เขากล้าขัดวาจาของจวินจ้านเทียนต่อหน้าฮ่องเต้ หวังให้ฝ่าบาทเข้าข้างตน ผลคือถูกผู้อาวุโสซัดจนหน้าบวมปูดราวหัวหมู ฟันหลุดไปสองซี่ต่อหน้าทุกสายตา องค์ชายใหญ่กัดฟันแข็งใจออกมาหวังเกลี้ยกล่อม แต่กลับถูกถีบเข้าที่ท้องจนกลิ้งไปหลายตลบบนพื้นโถง หลังเหตุการณ์นั้นทำให้ทุกคนในท้องพระโรงถึงกับตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับแม้ปลายนิ้ว ท้ายที่สุดฮ่องเต้ต้องเสด็จออกหน้าปลอบโยนด้วยตัวพระองค์เอง รับปากว่าจะคุ้มครองคุณชายสามแห่งตระกูลจวินด้วยพระองค์เอง นั่นจึงทำให้จวินจ้านเทียนยอมผละออกไป แม้ใบหน้าจะยังฉายแววขุ่นเคืองราวไฟไม่มอด ก่อนจะก้าวพ้นท้องพระโรงเขากวาดตามองเหล่าผู้สนับสนุนองค์ชายใหญ่ทีละคน แววตาเย็นเยียบราวคมกระบี่ ทำให้ขาทุกคู่สั่นระริกประดุจเส้นบะหมี่ หลายปีที่จวินจ้านเทียนสงบเงียบราวพายุที่หลับไหล ครานี้เมื่อโทสะปะทุก็ได้ทำให้ทั้งราชสำนักทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊ถึงกับสั่นสะท้าน แม้แต่ฮ่องเต้ยังต้องออกหน้าปลอบโยนด้วยตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในท้องพระโรงทองคำ เขาถึงกับกล้าลงมือกับองค์ชายต่อหน้าขุนนางนับร้อย และจะมีสิ่งใดอีกที่เขาจะไม่กล้าทำ ฮ่องเต้ทอดสายตามองแผ่นหลังของจวินจ้านเทียนที่ก้าวออกไปพลางถอนใจลึกจากก้นบึ้งหัวใจ อำนาจและบารมีที่ขุนนางเฒ่าแสดงออกในวันนี้ช่างน่าเกรงขามนัก ทว่าฝ่าบาททรงตระหนักดีว่าคุณชายสามแห่งตระกูลจวิน ผู้เป็นทายาทเพียงหนึ่งเดียวได้ทำให้แม่ทัพเฒ่าผู้นี้ผิดหวังอย่างแท้จริง พระองค์หวนคิดถึงวันที่จวินจ้านเทียนเคยเข้าเฝ้าขอพระราชทานสมรสระหว่างจวินโม่เซี่ยกับองค์หญิงหลิงเมิ่ง นั่นคงเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายที่จะรักษาสายเลือดตระกูลจวิน แต่พระองค์กลับทรงปฏิเสธอย่างไร้เมตตา ตราบใดที่จวินโม่เซี่ยยังมีลมหายใจ ขุนนางเฒ่าคงไม่ก่อพายุโทสะกลางท้องพระโรงเช่นนี้ เหตุที่เขาเสียการควบคุมในวันนี้เป็นเพราะเขามองไม่เห็นอนาคตของตระกูลอีกต่อไป ศัตรูของตระกูลจวินทั้งภายในและภายนอกมากมายเกินขนานับ และเมื่อจวินจ้านเทียนสิ้นลม ศัตรูเหล่านั้นย่อมไม่ปราณีหลานชายของเขาแน่ นี่คือเหตุผลที่ขุนนางเฒ่าไม่ลังเลจะทุ่มสุดตัว ผู้ใดกล้าทำร้ายตระกูลจวิน ทำร้ายหลานข้า ข้าจะสังหารมันก่อน เมื่อถูกบีบจนถึงทางตันแล้ว ยังมีสิ่งใดให้หวาดกลัวอีก ตระกูลจวินเคยเป็นเสาหลักแห่งอาณาจักรเทียนเซียง เป็นดั่งเทพิทักษ์ที่ผู้คนยำเกรง จะปล่อยให้ร่วงโรยสู่ความล่มสลายเช่นนี้หรือ ฮ่องเต้ถอนใจ ความรู้สึกเสียดแทงแล่นเข้าหัวใจ บางที หากวันนั้นข้าตัดสินใจต่างออกไป หลังได้ประจักษ์ฤทธิเดชของขุนนางเฒ่า เหล่าขุนนางฝ่ายทหารต่างตะลึงงัน ส่วนผู้ที่เคยวางแผนลับหมายโค่นเขาก็รีบล้มเลิกความคิดทันที แม้แต่องค์ชายใหญ่ที่เสียหน้าอย่างมากยังไม่กล้าเอ่ยความขุ่นเคืองออกมา สุดท้ายก็โทษราชแพทย์ผู้สนับสนุนตนว่าโง่เขลา มิรู้หรือว่าขุนนางเฒ่าผู้นี้คลุ้มคลั่งไปครึ่งแล้ว แน่นอนว่ายังมีอีกหลายคนที่เก็บความแค้นไว้ในอก ตาเฒ่าเอ๋ย เจ้าคิดว่าจะอยู่ได้ชั่วนิรันดร์หรือ วันที่เจ้าสิ้นลม นั่นคือวันที่ตระกูลจวินสูญสิ้น ทว่าความคิดเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงไฟแค้นที่ซ่อนลึกในอก ไม่มีผู้ใดในอาณาจักรเทียนเซียงกล้าประจันหน้าขุนนางเฒ่าอย่างเปิดเผย เพียงแต่ มหาอมาตย์หลี่ซ่างผู้เป็นราชครูนั่งนิ่งไม่เอ่ยวาจาตลอดเหตุการณ์ แต่ทันทีที่จวินจ้านเทียนก้าวลับออกไป คิ้วของเขาก็ขยับเล็กน้อย รอยยิ้มเย็นผุดบนใบหน้า ดูท่าขุนนางเฒ่าจะหวงหลานชายผู้ไร้ความสามารถผู้นี้นัก เช่นนั้นจวินโม่เซี่ยก็คือจุดอ่อนของเขาสินะ จุดอ่อนเช่นนี้ช่างง่ายต่อการควบคุม เมื่อจุดอ่อนถูกเปิดเผย ต่อให้บุรุษผู้นั้นแข็งแกร่งเพียงใด มีเบื้องหลังยิ่งใหญ่เพียงไหน ก็หมดสิ้นความน่าเกรงขาม ในมุมลับที่ไร้ผู้สังเกต เมิ่งรูเฟยหัวหน้ากองทัพวังหลวงซึ่งยืนตรงข้ามราชครูหลี่สบตากัน แววตาทั้งคู่ฉายรอยยิ้มลึกลับโดยไม่เอื้อนเอ่ยวาจา เรือนตระกูลจวินณห้องของจวินเซี่ย ประตูปิดสนิท ใบหน้าของเสี่ยวเคอแดงก่ำราวกับผลทับทิม นางยืนลังเลอย่างเห็นได้ชัด ราวกับอยากหนีออกไปให้พ้น เจ้ากลัวข้าหรือ เสียงของจวินเซี่ยดังขึ้นพลางเช็ดหยดน้ำบนร่าง เขาเหลือบมองสาวใช้ตัวน้อยที่ยืนหน้าแดงก่ำ ความคิดพลันผุดขึ้น เมื่อก่อนนางก็เคยดูแลข้าอย่างใกล้ชิดแล้ว จะมามัวเก้อเขินไปทำไม กลัว เสียงแผ่วตอบทันควัน ก่อนจะรีบแก้คำ ไม่ ไม่กลัวเจ้าค่ะ จวินเซี่ยหัวเราะเบาๆก่อนจะก้าวออกจากถังไม้ด้วยท่วงท่าสงบ จากนั้นจึงหยิบอาภรณ์มาสวมอย่างรวดเร็ว เมื่อจัดเรียบร้อยเขาก็ก้าวไปหยุดตรงหน้าสาวใช้พลางเอ่ยด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ลืมตาได้แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เสี่ยวเคอค่อยๆแง้มช่องว่างระหว่างนิ้ว แล้วลอบชำเลืองผ่านรอยแคบด้วยหัวใจเต้นระรัว เมื่อเห็นว่าจวินเซี่ยสวมอาภรณ์เรียบร้อยแล้ว นางจึงปล่อยมือลงอย่างโล่งใจ กระนั้นใบหน้านางยังคงระเรื่อแดงราวกลีบดอกชบาในยามเช้า งามน่ามองจนยากจะละสายตา เมื่อเห็นท่าทางน่ารักนั้น จวินเซี่ยก็อดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปลูบศีรษะนางเบาๆ เสี่ยวเคอสะดุ้งเล็กน้อย นางเงยหน้าขึ้นและพบว่าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ราวสายตาพี่ชายที่มองน้องสาวด้วยความเอ็นดู ไม่รู้เพราะเหตุใด หัวใจที่เต้นระรัวของนางกลับสงบลง ความหวาดกลัวพลันจางหายไป ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในใจ ยามนี้ นายน้อยช่างดูน่าพิสมัยนัก เมื่อความคิดนั้นแวบเข้ามา เสี่ยวเคอก็สะดุ้งเฮือกในใจ นี่ข้าคิดเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร อย่างไรเขาก็ยังเป็นนายน้อยผู้เสเพลไร้ยางอายและน่าชังอยู่ดี ข้าจะไม่ยอมให้เขาพรากความบริสุทธิ์ของข้าเด็ดขาด ความหวาดระแวงพลันกลับคืน นางก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ใบหน้าฉายแววระแวดระวังเต็มที่ ดวงตากลมโตสั่นไหวราวลูกแก้วที่สะท้อนแสงไฟในยามราตรี จบตอน